เอาเลยถามเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาไปนะ
ไปเลย
อ่ะพี่ปอนไปก่อนนะ
โอ้โหสวัสดีครับพี่
อ่ะพี่ปอนครับกับครั้งแรกในเวที Japan Expo เป็นไงบ้างฮะ
ตกใจครับ ก็ไม่รู้ว่างานใหญ่ขนาดนี้ ก็เลยเตรียมชุดหน้ากากทักซิโดมาใส่ จะได้เข้ากับการ์ตูนญี่ปุ่นที่เคยดูตอนเด็กๆตอนเล่นครับพี่ออจัดให้ <laughs> ก็เอ่อตื่นเต้นครับ แล้วก็ได้ดีใจที่ได้เจอพี่ๆน้องๆบริษัทอื่นๆ เพราะว่าจริงๆแล้วปีนี้เราอยากทำงานกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากอยากร่วมงานกับค่ายอื่นๆด้วยครับ ก็ดีใจได้พูดคุยกับพี่ถาด้วยก็สนุก
กับรางวัลที่ได้รับวันนี้ครับ
อะไรนะครับ
กับรางวัลที่ได้รับวันนี้
โอ้โห ผมอะอินกับญี่ปุ่นมากอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอะครับ ผมว่าทุกคนแหละ วันนี้มันก็เป็นการันตีอย่างที่บอกว่า เราได้นำพารสชาติความเป็นไทยอะผ่านซีรีส์ที่เราทำผ่านหนังที่เราทำให้คนญี่ปุ่นได้ชิมบ้าง แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบของไทยเหมือนกัน ก็ดีใจถือเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ดีกัน แล้วก็พอได้รางวัลมารู้สึกว่าอ่ะเรามาถูกทางเราไปต่อ
ไม่ครับ
ดีใจมากครับ เพราะว่าจริงๆ คือคือผมว่าแทบจะ เก้าสิบ เก้าสิบบวกเปอร์เซ็นต์อ่ะ แบบพอพูดถึงญี่ปุ่นเรารู้จักตั้งแต่เราแบบจำความได้ แต่ผมผมเป็นคนหนึ่งที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กทุกปีต้องไปยกเว้นช่วงโควิดแค่นั้นเองแล้วรู้สึกว่าเวลาพูดถึงญี่ปุ่นมันมีความสวยงามความละเมียดวัฒนธรรมโดยเฉพาะดนตรีที่เราชอบ ครั้งหนึ่งที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่แบบ support กันและกันมันเป็นอะไรที่ที่วิเศษมาก ก็ต้องขอบคุณรางวัลแล้วก็ support กันไปเรื่อยครับญี่ปุ่นไทยแลนด์
ครับผมก็ก็อย่างที่พี่ไมค์บอก แล้วก็พี่ปอนบอกว่า คือไทยกับญี่ปุ่นคือเราเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมานานมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันลงตัว มันเหมือนรสชาติสองรสชาติที่มันเข้ากันอย่างกลมกล่อมเหลือเกินเงี้ยแล้วเอ่อโชคดีที่พวกเราอ่ะมีโอกาสได้ทำงานกับทีมของญี่ปุ่น ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขา professional มาก แล้วเขาก็น่ารักมากๆ เหมือนเหมือนเหมือนกับงานต่างๆของเขาที่เราเคยเสพมาตอนเด็กไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนวัฒนธรรมหรือเพลงหรือทุกๆอย่างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆก็พอได้รางวัลวันเนี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนอย่างที่พี่ปอนบอกเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าโอเค เราน่าจะพอมาถูกทางแล้ว
อืม
แล้วก็อยากจะเดินต่อไปครับ
อย่างแฟนคลับของเราสองคนเป็นคนญี่ปุ่นเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่แบบไปงานหรือไปทำงานหรือไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วไปเจอแบบแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ดีใจครับ เพราะว่าเราจะได้ถามเขาแบบว่า ถ้าไปเที่ยวที่นั่นมีแบบอะไรน่าสนใจบ้าง คือมันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเป็นเป็น soft power เล็กๆอ่า
ผมผมดีใจนะ เพราะว่าจริงๆคนญี่ปุ่นมี character มากๆ
อืม
แล้วในความ character นี้มันมีความแบบความน่ารักเวลาเราเห็นน่ะ สมมติแฟนๆมาดูคอนเสิร์ตเราสมมตินะ คนไหนเป็นชาวญี่ปุ่นเราจะรู้เลยว่าเนี่ยชาวญี่ปุ่นซึ่งความน่ารักตรงนั้นมันเป็น
อืม
charisma ที่ฉายออกมา
อืม
ผมก็จะ happy เวลาเห็นคนญี่ปุ่นเพราะว่าผมเองก็ชื่นชอบศิลปินญี่ปุ่น เยอะมากอยู่แล้ว
อืม
ครั้งหนึ่งที่มีเขามาชอบเราซึ่งเป็นศิลปินไทยก็ดีใจ ครับ
แต่ว่าวันนี้สองคนมานี่ลุคญี่ปุ่นไม่เท่าพี่ปอนนะคะพี่ปอนลุคญี่ปุ่นมาก
<laughs>
ขอบคุณ Dior ครับผม <laughs> ครับ
เดี๋ยวผมต้องไว้ผมยาวบ้าง
ก็คือพี่ปอนเตรียมตัวว่าเฮ้ยวันนี้คือเวที Japan Expo เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะพี่ต้องมาแบบลุคนี้เลย
ครับ เอาเอาจริงๆไหมครับลุคแรกที่ส่งมาคือเป้าแตกครับผม <laughs> ผมเลยต้องเปลี่ยนลุคนี้กะทันหันนิดนึงก็จะดูเป็นหน้ากากทักซิโด้หน่อยๆแต่ผมว่าก็น่ารักดีครับ
แต่ว่าคือตั้งใจเป็นหน้ากากทักซิโด
อยากให้มีความเป็นญี่ปุ่นอยู่
อ่าอย่างนี้ต้องมาขึ้นทุกปีไหมคะพี่เตรียมมาขึ้นทุกปีไหม
ถ้าผมพวกผมและค่ายเรามีความสามารถพอเราก็จะมาทุกปี <laughs> อยู่ที่ว่าคนญี่ปุ่นยังให้การตอบรับเราไหมอะไรเงี้ยครับ
กับโปรกับโปรเจกต์ของ Be On Cloud เองจะมีโอกาสทำงานที่แบบว่ามันเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นไหมพี่
จริงๆมีคุยกันมาตลอดเลยครับมีคุยกันมาตลอดแล้วก็ จังหวะตอนนี้ปัญหาคือเรื่องของเวลาเพราะว่าเราไปต้องใช้เวลาแต่เราชอบแอบไปเที่ยวญี่ปุ่นกันก็มีเพราะว่ามันไปแล้วมันสนุกอะครับมันเข้ากับเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยถามว่าการร่วมงานมันคงต้องรอจังหวะที่เหมาะสมแต่อยากทำมากครับ
แสดงว่ามีมี plan ไหมคะปีนี้แบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าซีรีส์เพลงหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าปีนี้ Be On Cloud ก็คือเตรียมตัวให้ใหญ่
คือคิดว่าได้เจอกันแน่นอนครับแต่ว่าจะรูปแบบไหนครับว่าได้เจอกันแน่ๆปี
ไม่พี่ปอนจะไม่ spoil สักนิดเหรอ
เอาเอาตรงๆว่ายังไม่ชัวร์
เอาหน่อยเอาหน่อยเอานิดนึงเอานิดนึง
<laughs> แต่ว่าอยากไปอยากไป คงมีโชว์ครับมีโชว์เพราะปีนี้พี่ไมค์ก็จะมีโชว์คอนเสิร์ตเดี่ยวในฐานะประธานค่ายเพลงเขาก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวถือว่าพูดตรงนี้เลยแล้วกันแต่ที่
อ่า อ่า
อ๋อเหรอ
ยังพูดมากไม่ได้เพราะว่าเขาทำละเอียดครับก็เดี๋ยวรอชมกัน
ออกมาทำให้มันดีที่สุด พอมันมีโปรเจกต์นี้อะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากให้มันละเอียดที่สุดเพราะว่าสำหรับผมเข้ามาทำงานบันเทิงเพราะอยากให้คนที่ดูเนี่ยได้รับความสุขไอ้ความสุขมันต้องเกิดจากสิ่งที่เราแบบตั้งใจจริงๆทุก ยิ่งมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตตอนนี้ยี่สิบสามเนาะเดี๋ยวตอน
เออสามสามสามสิบสองสามสองเออ
อ่ะตอนนี้นั่นแหละอายุเท่านี้เราทำให้ดีที่สุดแล้ววันหนึ่งเราย้อนกลับมาจะมีความสุขไปด้วยกันตลอดครับ
นี่เป็นการตอบของดูประธานค่ายเพลงแบบโอ้โห
อ่า
พูดจริงๆ
สวัสดีครับท่าน
เอ้า
แต่ผมว่านี่คือหนึ่งในประธานค่ายเพลงที่หล่อที่สุดในไทยนะครับผมเออ
เออต้องยอมในโลกในโลก
อยู่ค่ายไหนนะฮะ
ค่ายอะไรครับผม
Be On Cloud Music
เ
อ่
ครับ
ออ
า
ครับ
โอเคขอบคุณคร
ครัั
บ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณให้พื้นที่มาอวยกันเอง
ครับ
นะไป
ครับผม
อินเสิร์ตครับ